สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Yamaha Aerox นะครับผมตัวนี้เป็น Aerox abs ด้วยนะครับเป็นรถที่ restore มาจากโรงงานเหมือนกัน เพียงแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของรถแค่มือเดียวเท่านั้นปี สองพันยี่สิบสอง นะคุณผู้ชม แต่ทางโรงงานเขาบอกว่าชุดสีเดิมโรงงานเนี่ยที่มากับตัวรถเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับมีแค่จอไหม้นะครับแล้วก็ ในส่วนของเรื่องชุดข้างอะไรพวกนี้ดูแลเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับก็มีของแต่งติดมาด้วยนะคุณผู้ชมโช้ค วาย เอส นะครับนี่ก็ให้ไปด้วยนะฮะก็ทำให้อ่า service พวกอ่าการ์ดคือจอตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ burn ง่ายนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะถ้ามัน burn แล้วมันจะเป็นดวงดวงนึกออกไหมครับก็ต้องเปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยแต่ตัวนี้เขาจัดการมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะรถ restore ไม่การันตีเรื่องเลขไมล์แต่คันนี้มาดูนี่ก่อนนะครับตัวนี้ abs นะคุณผู้ชมนะแล้วคุณผู้ชมดูทางนี้นะครับผมนี่ครับใต้เบาะนะครับผมมีรหัสหกหลักมาให้นะครับมีบาร์โค้ดมาให้มีกุญแจเปิดใต้เบาะแล้วมี book service นะครับคุณผู้ชมมาให้ด้วยซึ่ง book service ตรงนี้เนี่ยเขาเข้าศูนย์ตอนช่วงอ่า หกพัน โลแรกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เข้าเนาะเออน่าจะเข้าอู่นอกหรืออะไรตามที่คนสะดวกกันเพราะปกติแล้วเข้าศูนย์เนี่ยก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะคุณผู้ชมนะปึ๊บมันอยู่หน้าท้ายๆนะครับนี่ฮะห้าร้อยโลนะครับ สามพัน โลแล้วก็ หกพัน โลนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้านะครับน่าจะเข้าอู่นอกนะอ่ะโดยหลักโดยรวมนะครับผมก็ถือว่าสวยแต่ไม่สุดนะครับก็จะมีแบบว่าเนี่ยสติ๊กเกอร์นะครับด่างบ้างอะไรบ้างแต่ชุดสีเดิมโรงงานจริงๆนะครับชุดสีเดิมโรงงานกับเออใช้ได้นะดูแล้วรู้เลยแบบไม่ได้ล้มไม่ได้ชนไม่ได้อะไรมานะครับแต่คันนี้เนี่ยราคาดีนะครับแถมได้เป็นตัว abs ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดจริงๆเขามีตัวสามตัวนะ Standard เอส ที ดี ก็คือตัวที่ไม่มีอะไรเลยนะครับตัวที่สองจะเป็นตัว R ตัว R จะได้โช้ค sub tank จากทาง Yamaha มาส่วนตัว abs แปลกมากครับได้ abs ได้ keyless แต่ได้กุญแจไอ้ได้โช้คธรรมดาซึ่งตัวเนี้ยเขาได้เป็น abs ได้เป็น keyless ตัวหลังเนี่ยฮะโช้คหลังเนี่ยเขาก็เลยไปซื้อ วาย เอส ตัวเนี้ยฮะ G Sport G Series นะครับผมมาใส่ซึ่งราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะทำให้ขี่ดีโคตรๆเลยนะครับยางหน้าหลัง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ครับรีดน้ำได้ดีนุ่มหนึบนะครับแข้งเครื่องสวยใสนะฮะเออแข้งตรงนี้ก็สวยนะครับเออก็คือดูไม่ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะฮะอ่าแต่ว่ามันก็จะมีความหมองความด่างของการแบบจอตากแดดบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับใครรับได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องริ้วรอยรอบคันนะฮะอะไรอย่างเงี้ยเออริ้วรอยรอบคันก็ไม่ค่อยมีนะแต่หมายถึงว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอ่าชุดสีจะแบบว่าจะด่างบ้างจะอะไรบ้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเนี่ยมีรอยแบบสะกิดบ้างหรือขาเกี่ยวโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสนะตัวนี้แจ๋วมากเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูถ้อยเสียเดิมโรงงานนะครับ อ่ะบิดปุ๊บมาปั๊บนี่ทุกอย่างติดครบไฟ engine อะไรมาครบกำไม่สตาร์ทนะครับไม่ไม่บิดคันเร่งนะครับผมสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยครับนี่ฮะติดเลยนะครับ ควันขาวไม่มีครับ นี่โอ้โห มาดูระบบไฟครับไฟท้ายติดนะครับไฟเบรกมานะฮะไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดนะครับไฟเลี้ยวขวาติดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายด้านหน้า ติดนะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวขวาด้านหน้าติดครบระบบไฟสมบูรณ์นะคุณผู้ชมนี่แล้วระบบไฟบนหน้าปัดเรือนไมล์ก็ติดครบด้วยนะครับไฟสูงไฟต่ำก็ติดครบด้วยนะครับควันขาวไม่มีบิดมา ปั๊มติ๊กทำงานเยี่ยม เอ บี เอส ดับไปตอนสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้งานได้ด้วยนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะเออถือว่ามันมาในจุดราคาที่แบบว่าผมว่ามันน่าสนใจนะครับเปิดราคากันไปเลยแล้วกันนะฮะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมคันที่แล้วเนี่ยเป็นตัววิ่งมาหมื่นกว่าโลนะครับผมมีของแต่งแต่ว่าเป็นท่อผ่าด้วยแต่ว่าไม่ใช่ เอ บี เอส นะขายสี่เก้าเก้าแป๊บเดียวกระจุยนะครับคันนี้เนี่ยสภาพชุดสีภายนอกเนี่ย drop ลงมาหน่อยนึงนะครับผมตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับแต่ว่าได้ เอ บี เอส นะคุณผู้ชมเออได้ยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส หน้าหลังได้โช้ค วาย เอส อีกต่างหากนะคุณผู้ชมรถบ้านมือเดียวด้วยนะเซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังมาพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมในราคาแค่เพียงสี่กลางๆ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทช้าอดแน่นอนครับรองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอนะฮะราคาแบบนี้คุณผู้ชมราคาเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่าถามว่า พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่าเนี่ยมันมี เอ บี เอส ไหมไม่มีนะครับผมอ่าเห็นไหมเอออันนี้คือความต่าง เอ บี เอส ย่อมปลอดภัยมากกว่าอยู่แล้วนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะฮะแล้วมันก็ล้อใหญ่นะครับเกาะถนนดีเยี่ยมขี่สนุกมากๆนะครับผมขี่แล้วปลอดภัยนะฮะสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับผมใครที่อยากจะหารถคันนี้นะครับผมรีบจับรีบจองเลยโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับหรือใครอยากจะเทิร์นรถอยากจะขายนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code มาที่ ด้านหน้าจอด้านซ้ายบนได้เลยนะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญไม่ต้องเสี่ยงมิจฉาชีพด้วยครับเพราะว่าเรามีพนักงานของเราเองเนี่ยไปถึงที่เลยเอาเตรียมเอกสารไปให้คุณเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับปลอดภัยหายห่วงได้แน่นอนจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้านะครับผมวัตถุไปไวนะสวัสดีครับคุณผู้ชม R สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม รถ แปดพัน โลรถบ้านมือเดียวมีของแต่งด้วยนะคุณผู้ชมคือดูที่นี่ฮะกระจกนะครับตัวนี้หล่อสปอร์ตมากนะครับผมแล้วหน้าตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะฮะรถวิ่งมา แปดพัน โลเท่านั้นนะครับผมสีดำเงาดุๆเลยนะครับมาพร้อมกับโช้คหลัง วาย เอส จี ที เอ็กซ์ นะครับผมเน้นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับรถ แปดพัน โลเท่านั้นนะคุณผู้ชมโซ่สเตอร์นี่ใหม่กริปนะครับดูแลมาเป็นอย่างดีนะฮะรถไม่มีล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นแล้วตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ เอ แอนด์ เอส Clutch นะครับ Assist and Slipper เอาง่ายๆภาษาผมนะ Slipper Clutch นะครับผมเออง่ายๆเลยนะครับ Slipper Clutch นะตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะหน้าเป็นโฉมใหม่เลยแต่ว่า มาพร้อมกับระบบ Y Connect นะครับผมอันนี้คือตัวใหม่จะให้มาเลยนะครับแต่ว่าหน้าจอเนี่ยเรือนไมล์ยังวาง section อะไรพวกนี้คล้ายเดิมอยู่นะครับผมอ่าก็ใช้งานได้นะครับแผนแผ่นป้ายมอก Yamaha ยังอยู่ครบหมดเลยเล่มพร้อมชุดโอนครบนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ไม่ได้โหลดด้วยนะนี่เห็นไหมฮะอันนี้เดิมๆเลยนะครับแล้วสีดำเนี่ยถังเนี่ยนะครับเงาสวยนะครับมีขีดข่วนขนแมวบ้างเล็กน้อยแต่เดี๋ยวเราขายราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะหล่อๆแบบนี้ขายถูกที่สุดในประเทศไทยไปเลยนะฮะนี่ครับไฟหน้าครับเวลาเราเปิดบิดกุญแจมาหนึ่ง stop นะครับจะเป็นไฟแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เป็น แอล อี ดี ลายไกด์แบบนี้เลยนะครับพอใส่กระจกตัวนี้ด้วยเนี่ยที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี เนี่ยอันนี้กระจกนะครับมันเหมือนไอ้สปอร์ตตัวพันกว่าๆนะฮะเออนั่นนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับนานแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่กระจกอยากใช้งานบิดมาอย่างนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าไม่ใช้ก็ปิดแบบนี้เสริม aerodynamic ให้เราได้ด้วยนะครับมาพร้อมพร้อมกับไฟพามานะครับผมตัวนี้ก็มาครบเลยนะฮะวิ่ง แปดพัน โลเท่านั้น book service อะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับจับถ้อยเสียกันให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆนะมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผม สภาพโดยรวมผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมีขีดข่วนขนแมวตรงนี้เล็กน้อยเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวอนาคตลูกค้าเปลี่ยนเนี่ยมันเป็น fairing พลาสติกชิ้นหนึ่งหลักร้อยบาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะขัดก็ได้นะครับหรือว่าจะแปะสติกเกอร์ทับก็ได้นะครับอันนี้แบบตามตามแต่จินตนาการได้เลยนะครับรถสวยมากๆนะคุณผู้ชมนะฮะให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับผมระบบไฟสมบูรณ์ครับไฟสูงไฟต่ำนี่ใช้งานได้เห็นไหมฮะใช้งานได้นะครับแล้วกดเป็นไฟพาร์ทแบบนี้ได้ด้วยนะนี่นะแบบนี้นะอ่ะเรามาดูไฟฉุกเฉินกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะนี่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผม ซ้ายหน้าซ้ายหลังติดครบหมดไฟท้ายนี่ฮะซ้ายขวาหลัง ขวาหน้าติดครบหมดยางนี่แถบสียังอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมดิสเบรกยังสวยใสอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมใหม่มากๆนะครับใครที่ได้คันนี้ไปโคตรจะคุ้มนะครับราคาเวฟด้วยนะอันนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะมากันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้ผมไปเช็คราคาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยนะปกติแล้วขายกันอยู่ หกหมื่น กว่านะคุณผู้ชมบางคนขายถึงเจ็ดเลยนะอันนี้เฉพาะโช้คนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เกือบหมื่นแล้วนะเออโช้คตัวนี้ต้องมี เจ็ดพัน กว่าอยู่แล้วนะครับผมอ๋อเป็นไงเป็นไงมีที่จับมือถือมีกระจก ซี เอ็น ซี มาให้รถ แปดพัน โลขายกันเท่าไหร่ผมขายแค่เพียงถูกที่สุดในประเทศแน่นอนครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกส่งตลอได้ไหมเพราะว่าหางเดิมก็มีนะครับไปโอนยังไงก็ผ่านนะครับผมแล้วรถก็ค่อนข้างสวยวิ่งน้อยรถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบเลยนะครับคุณผู้ชมนะห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับให้เร็วให้ไวจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ ศูนย์ห หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมนะบางที ห้า นาที สิบ นาทีติดจองกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายอยากจะ turn กับรถคันนี้นะฮะสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผมรับซื้อให้ราคาสูงนะครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วจ่ายตรงนั้นเดี๋ยวนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะคุณผู้ชมและไม่เสี่ยงเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะครับเพราะเรามีพนักงานของเราเตรียมเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับอันนี้สบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมใครที่หา R สิบห้า นะครับหามาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะจับจองกันให้ไวเลยโทรมาได้ที่ ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า จองก่อนได้ก่อนนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆและก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ